สวัสดีนะครับ ตรงนี้เป็นการพิสูจน์ต่อนะฮะจากในตัวเลคเชอร์เสริมก่อนหน้าที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้เราอยู่กับการพิสูจน์ว่าถ้าเกิดปัญหา Heteroscedasticity เกิดขึ้นกับแบบจำลองของเราแล้ว variance ที่ได้จากวิธีการประมาณการแบบ โอ แอล เอส นะฮะของตัว estimator นั้นเนี่ย มันจะเราจะ variance ที่ได้ variance ของตัว โอ แอล เอส estimator ที่ได้นั้นจะไม่ได้ต่ำสุดอีกต่อไปในกลุ่มของตัว linear and unbiased estimator คราวนี้เราจะมาดูกันต่อกับการพิสูจน์ i ตรงนี้นะฮะอย่างที่เราทราบแล้วว่า i เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่หนึ่งนะฮะสองไล่ไปเรื่อยจนถึง n คราวนี้ผมจะขอเขียนกระจายเทอมตรงนี้ออกมานะฮะเราจะได้ว่าเป็นตัว เค หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เค สอง ยู สอง เนื่องจากตำแหน่งข้อมูลเนี่ยไล่ไปถึง n ใช่ไหมฮะจึงบวกเป็น เค สาม ยู สาม บวกไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงตัว เค เอ็น และ ยู เอ็น ตรงนี้ทั้งหมดกำลังสองนะครับ และมีตัว e หรือว่าตัว expectation อยู่ข้างหน้าด้วยนะตัว expected expectation operator ตรงนี้ผมจะยกกำลังสองนะฮะเราจะได้ว่าเป็น เค หนึ่ง เค หนึ่ง กำลังสอง ยู หนึ่ง กำลังสอง บวก เค สอง กำลังสอง ยู สอง กำลังสอง บวก เค สาม กำลังสอง บวกแล้วก็คูณกับ ยู สาม กำลังสอง บวกไล่ไปเรื่อยจนถึงตัว เค เอ็น กำลังสอง ยู เอ็น กำลังสอง แล้วก็บวกกับตัวผมเรียกเป็นตัว cross product term นะฮะ cross product term ซึ่งเจ้าตัว cross product term ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากเลย ในกรณีที่ว่านะฮะถ้าสมมุติว่าเรามีแค่ตัว เค หนึ่ง ยู หนึ่ง นะบวกกับตัว เค สอง ยู สอง กำลังสองนะครับ ถ้าเราดูแค่นี้นี่นะฮะแค่สองเทอมตรงนี้เราจะได้ว่าพอเราเขียนกระจายออกมาแล้วจะได้ว่าเป็น เค หนึ่ง กำลังสอง ยู หนึ่ง กำลังสอง บวก เค สอง กำลังสอง ยู สอง กำลังสอง บวกกับอะไรครับบวกกับตัวสองหน้าหลังก็คือ สอง เค หนึ่ง เค สอง และ ยู หนึ่ง ยู สอง ครับ มี e อยู่ข้างหน้า คราวนี้พอเรา take ตัว e หรือว่าตัวไอ้ expectation operator นะฮะเข้ามานะครับ ในตัว วงเล็บนะฮะเราก็จะได้ลักษณะว่าเป็นตัว เค หนึ่งกำลังสอง expected ของตัว u หนึ่งกำลังสองนี่ปกตินะไม่มีอะไรนะฮะ บวกตัว เค สองกำลังสอง expected ของตัว u สองกำลังสองครับ แต่ตรงนี้อ่ะสำคัญละเรามาดูกัน เค หนึ่ง เค สอง ตรงนี้เรามองเป็นค่าคงที่เวลาเรา take ตัว e เข้าไปปุ๊บเรากระชากมันไว้ข้างหน้าเลยเป็น สอง เค หนึ่ง เค สอง e คูณกับตัว e e e นี้เป็นตัว expectation operator นะฮะกับตัวอะไรครับ u หนึ่ง u สอง เจ้าตัว e และ u หนึ่ง u สอง ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองมันคือตัว covariance ก็ได้นะฮะเป็นตัว covariance ก็ได้ แต่ว่าณตรงนี้เนื่องจากว่าปัญหา serial correlation หรือว่าตัว auto correlation เนี่ยนะฮะไม่เกิดขึ้นเพราะเรา assume ว่าตรงนี้มีปัญหาเฉพาะปัญหา heteroscedasticity เท่านั้น เพราะเรากำลังเรียนเรื่องนี้อยู่ ดังนั้นนะฮะพอคุณ take e ของตัว u หนึ่ง u สอง ปุ๊บเนี่ย มันจึงมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เมื่อไม่มีตัว serial correlation หรือว่าไม่มีตัว auto correlation นั่นคือตัว u หนึ่ง และ u สอง เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมฮะไม่สัมพันธ์กันนะฮะดังนั้นตรงนี้จึงกลายเป็นศูนย์ครับ หายไปเลย เราจึงเหลือเฉพาะแค่เทอมนี้เท่านั้นครับฉันใดก็ฉันนั้นครับเราก็นำย้อนโยงกลับมาตรงนี้นะฮะโยงกลับมาตรงข้างบนตรงนี้เจ้าตัว cross product term นะฮะตรงนี้เนื่องจากว่า มันไม่มีอะไรครับ no auto correlation ดังนั้นทั้งเทอมนี้จึงมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับเป็น ศูนย์ครับ คราวนี้ง่ายแล้วนะคราวนี้ง่ายแล้วนะครับ เมื่อกี้นะตรงนี้ผมอาจจะพอเป็น no auto correlation ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นศูนย์เมื่อเรา take อะไรครับ take ตัว e เข้ามาครับ เห็นไหมนะพอเรา take ตัว e เข้ามา จะเขียนใหม่ได้แบบนี้ครับว่าเป็นตัว เค หนึ่งกำลังสอง expected ของตัว u หนึ่งกำลังสอง บวกตัว เค สองกำลังสอง expected ของตัว u สองกำลังสองบวกไล่ไปเรื่อยครับจนถึงอะไรครับถึงตัว kn กำลังสอง expected ของตัว un กำลังสองครับ ตรงนี้แรกเริ่มเดิมทีถ้าเราสมมุติว่า ตัว variance ของตัว disturbance term นั้นนะฮะมีค่าคงที่ หรือว่าเป็น homoscedasticity เราจะพบว่าเจ้าตัว expected value หรือว่าตัว expectation นะฮะ ของตัว eu หนึ่งกำลังสองตรงนี้นะฮะของตัว u หนึ่งกำลังสองตรงนี้แล้วก็ของตัว u สองกำลังสองไล่ไปเรื่อยถึงตัว u กำลังสอง n ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็นตัว sigma square ซึ่งเป็นค่าคงที่หมดเลย ดังนั้นในกรณีที่เป็น homoscedasticity เราจะได้ว่า เค หนึ่งกำลังสองคูณกับอะไรเอ่ย sigma square บวกกับตัว เค สอง กำลังสองคูณกับอะไรครับ sigma square บวกกับตัว kn กำลังสองคูณกับตัว sigma square ครับ คราวนี้เราจะทำไงต่อครับ เราจะ ดึงนะฮะเราจะดึง เจ้าตัว sigma square เนี่ยออกมาข้างหน้าหมดเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเพราะมันคือตัวค่าคงที่ พอเราดึงตัว sigma square มาข้างหน้าปุ๊บรูปที่เหลือเราจะได้เป็นรูปนี้ครับ sigma square คูณกับอะไร เค หนึ่งกำลังสอง ตัวนี้กดข้ามไปได้ก็ก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรยากนะฮะ แค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ เท่ากับอะไรเอ่ย sigma square summation k i กำลังสอง i เท่ากับหนึ่งถึง n ตรงนี้เราทราบว่า ki มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ <coughs> xi ตัวเล็ก หารด้วย summation xi กำลังสอง นำไปแทนค่าเราจะได้ว่า variance ในกรณีที่ ยังไม่มีปัญหา heteroscedasticity นะฮะจะเท่ากับ sigma square คูณกับอะไรครับคูณกับตัว summation xi เล็กตรงนี้กำลังสองครับหารกับตัวอะไรครับ summation xi กำลังสองทั้งหมด ยกกำลังสอง นะฮะ ตรงนี้คือเป็นกรณีของตัว homoscedasticity แล้วกรณีของ hetero ล่ะนะฮะในกรณีของ hetero นั้นนะฮะผมขออนุญาตย้อนกลับมาตรงนี้ ปัญหาของตัว hetero เกิดขึ้นตรงนี้ครับ ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าตัว variance เนี่ยนะฮะของตัว ui เนี่ยเท่ากับตัว sigma square แต่ว่าเป็น sigma square i นั่นแปลว่าตรงนี้มันเกิดปัญหาอะไรครับเกิดปัญหา hetero ขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดปัญหา hetero ขึ้นมาปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าเจ้าตัว variance แต่ละตำแหน่งนะฮะ variance แต่ละตำแหน่งจะมีค่าเท่ากันไหมครับไม่เท่ากันนะฮะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัว variance แต่ละตำแหน่งไม่เท่ากันผมจึงขออนุญาตใส่ตัว index ห้อยลงไปข้างล่างหรือว่าเป็นตัว subscript ของตัว variance แต่ละจุดนะฮะแต่ละตำแหน่งนั่นเองก็คือตรงนี้คือ sigma square ในตำแหน่งที่หนึ่ง sigma square ในตำแหน่งที่สองไล่ไปเลย sigma square ในตำแหน่งที่ n ถามว่าเราจะสามารถดึงตัว sigma square มาไว้ข้างหน้าแบบนี้ได้แบบนี้ได้ไหมฮะได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะฮะไม่ได้ ดังนั้นนะฮะในกรณีที่ว่าเป็นตัว ในกรณีที่ว่าตัว variance นะครับของตัว disturbance term นั้นนะฮะมีปัญหา hetero แล้วเนี่ย เราจะได้สมการหน้าตาแบบนี้ฮะตัว variance beta หนึ่ง hat นะฮะเท่ากับ เค หนึ่ง square sigma square หนึ่งนะ บวก เค สอง square sigma square สองบวกไปเรื่อย ถึงตัว kn square sigma square แล้วก็ n ตรงนี้ ถ้าเราเขียนยุบจะได้ว่าเป็นตัว summation ki กำลังสองคูณด้วย sigma i กำลังสอง i เท่ากับหนึ่งถึง n นะฮะ เราเขียนกระจายตัวเราโดยการโดยเขียนกระจายตัว ki ออกมานะฮะตามที่เราได้กำหนดมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเขียนกระจายปุ๊บจะได้ว่าเป็นอะไรครับจะเป็นตัว xi ตรงนี้ฮะกำลังสอง หารกับอะไรเอ่ย summation xi กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมฮะคูณกับตัว sigma square i เป็น summation ติดอยู่ข้างนอก ตรงนี้แหละเราจะพบว่าเมื่อเราทำการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างตัว variance ในกรณีที่เกิดปัญหา hetero Heteroscedasticity กับในกรณีที่ว่าไม่เกิดปัญหา hetero นะฮะกับกรณีตรงนี้ไม่เกิดปัญหา hetero หรือว่าตัว variance ของ disturbance term นั้นเป็น homo นะฮะเราจะพบว่าหน้าตาของตัว variance เป็นไงครับ ส่วนนี้เป็นไงเอ่ยแตกต่างกันนะฮะแตกต่างกัน ถ้าผมยกมาเขียนใหม่นะฮะทุกคนจะพบว่าในกรณีของตัว homoscedasticity นั่นคือตัวก่อกวนนั้นนะฮะมีความแปรปรวนคงที่ตลอดกับตัว Heteroscedasticity นั่นคือตัวก่อกวน variance ของตัวก่อกวนในแต่ละตำแหน่งนั้นนะฮะไม่เท่ากันเราจะพบว่า variance ของ beta หนึ่ง hat เท่ากับ sigma square คูณกับอะไรเอ่ยคูณกับตัว summation xi กำลังสองหารกับตัว summation xi กำลังสองทั้งหมดกำลังสองครับขณะที่ตรงนี้ถ้าเป็น hetero ปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่า variance เป็นเท่าไหร่ sigma xi กำลังสองคูณกับตัว sigma square i หารกับอะไรครับ summation xi กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเมื่อใดก็ตามที่สูตรหน้าตาของตัว variance เนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้และไม่ได้เป็นแบบที่เราประมาณการและไม่ได้เป็นอย่างที่เราพิสูจน์ออกมาได้จากในกรณีที่เป็นจากกรณีที่เราใช้ตัว Gauss-Markov theorem นะฮะเราจะบอกได้ว่าเจ้าตัว variance ของตัว beta หนึ่ง hat เนี่ยในเคสของ hetero เนี่ยนะฮะ variance มันจะไงครับจะมีค่ามากกว่าครับในกรณีที่เป็นตัว homoscedasticity เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะนี่คือตัวการพิสูจน์ครับดังนั้นนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดว่าแบบจำลองของเรานั้นเกิดปัญหา heteroscedasticity แล้วนะฮะผลของการที่เกิด hetero จะทำให้ตัวประมาณการหรือว่าตัวประมาณการหรือว่าตัว estimator ที่ได้จากวิธีการแบบ โอ แอล เอส นั้นไม่ได้เป็นตัว estimator ที่ดีที่สุดอีกต่อไปคำว่าดีที่สุดหรือคำว่า best หรือว่าเยี่ยมที่สุดเนี่ยนะฮะเราว่าจากตัว variance ครับดังนั้นถ้าเกิดปัญหา hetero ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ variance ของตัว linear and unbiased estimator ที่ได้จากวิธีการแบบ โอ แอล เอส นั้นจะไม่ได้ต่ำที่สุดอีกต่อไปยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปจะเป็นเลคเชอร์ในเรื่องถัดไปขอบคุณมากครับ